เปิดตัวแล้วครับ Honda เปิดศูนย์สร้างประสบการณ์เสมือนจริง นี่คือ The M.O.V.E by Honda ที่แรกและที่เดียวในประเทศไทย ที่แห่งนี้เป็นการรวมเอาอดีตการของ Honda จุดกำเนิดจุดเริ่มต้น ไปจนถึงอนาคตของ Honda อนาคตของ Honda อยู่ด้านในนี้แล้วครับ ตามไปชมกันเลย พื้นที่ของ The M.O.V.E by Honda เนี่ยเป็นการรวมกันนะทั้งรถยนต์และรถจักรยานยนต์นะครับนี่โซนนี้ Future Light นะครับคุณก็จะนี่เลยได้สัมผัสนะครับ ต้องบอกว่าประสบการณ์ใหม่เทคโนโลยียานยนต์แห่งอนาคตของรถจักรยานยนต์ Honda นะครับที่คุณเห็นอยู่นี้นะคุณจะได้สัมผัสกับตัวรถ concept นะแต่เป็นในรูปแบบเกมนะ simulator ขับขี่เสมือนจริง ซึ่งผู้เข้าชมหรือว่าเพื่อนๆที่มาชมในวันหลังเนี่ยสามารถที่จะขึ้นมาเล่นนะครับเครื่อง simulator ทั้ง 2 ตัวนี้ได้นะครับก็จะให้การขับขี่ท่วงท่าอะไรต่างๆนะสนุกสนานกันไปก็เป็นกิมมิคของ The M.O.V.E by Honda แต่ว่าไฮไลท์จริงๆของโซนนี้อยู่ด้านหลังผมครับนี่พามาชมนะครับนี่เผยโฉมแล้วต้องบอกว่าครั้งแรกในไทยเลยนะก่อนหน้านี้ผมเคยมีโอกาสได้ไปสัมผัสคันจริงได้ไปเห็นมาแล้วที่ EICMA นะครับปี 2024 ปีที่แล้ว แต่ว่าวันนี้ ถึงไทยแล้วนะครับ นี่คือ EV Fun Concept ต้องบอกว่าเป็นรถจักรยานยนต์พลังงานไฟฟ้ามาในทรงแบบรถบิ๊กไบค์ทรง Naked Bike นะครับเท่มากๆ วันนั้นที่เผยโฉมอย่างเป็นทางการเนี่ยโอ้โหถ่ายรูปกันโอ้โหนะครับนี่วันนี้ถึงไทยแล้ว ซึ่งตรงนี้เนี่ยแสดงให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ของ Honda นะครับว่าจะไม่ได้มีแค่เพียงการพัฒนารถเล็ก automatic อะไรอย่างเดียวเท่านั้น หรือว่าเครื่องยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์สันดาปอย่างเดียวเท่านั้นนะครับในเรื่องของพลังงานทางเลือกนะครับ EV วันนี้มาให้เห็นแล้วกับ Big Bike ในทรงนี้นะครับที่เป็นพลังงานไฟฟ้า 100% นี่ดูตัวชุดมอเตอร์ชุดแบตเตอรี่เห็นไหมแล้วก็ดูทรงรถนะครับล้ำอนาคตมากๆนะครับคันนี้เท่มากนี่คือ Honda EV Fun Concept นะก็เป็นรถ Big Bike สนุกสนุกแล้วก็เป็นพลังงานไฟฟ้าด้วย แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าถ้าเพื่อนๆอยากลองอยากสัมผัสเนี่ย ด้านซ้ายมือเมื่อกี้นะก็เป็นตัว VR เป็น Simulator เป็นเกมเนี่ยก็ให้คุณเนี่ยได้ควบเจ้า EV Concept ตัว Fun Bike คันนี้นั่นเองนะครับ ยังมีอีกหนึ่งรุ่นนะครับนี่ นะถ้าเมื่อกี้มันยังเป็นแบบ Big Bike อาจจะเข้าถึงยากไปสักหน่อยนะครับ คันนี้เลย อันนี้เป็นทรง automatic ตอนที่เปิดตัวที่ EICMA 2024 เดี๋ยวผมเรียกว่า เฮ้ย นี่มัน PCX EV หรือเปล่านะครับ ไม่ใช่นะ คันนี้มันคือรถ concept อีกหนึ่งคันนะครับ นี่คือ Honda EV Urban Concept ก็เป็นรถในสไตล์แบบ automatic ใช้งานในเมือง แต่ว่าเป็นพลังงานไฟฟ้า 100%นี่เพื่อนๆดูส่วนทรงของตัวรถ ดูความโฉบเฉี่ยว ดูความเท่ ดูความล้ำสมัย เป็นการผสมผสานระหว่างความเป็นรถของแบทแมนเข้าไป แต่เท่ใช่ไหมดูดีทรงดีไซน์ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า 100% วันนี้ Honda ยกเทคโนโลยีมาโชว์แล้วนะครับ อย่างที่บอกไปนี่คือการแสดงวิสัยทัศน์ให้เราได้เห็นชัดๆเลยว่า ทั้งฝั่งมอเตอร์ไซค์เองก็ดี หรือว่ารถยนต์เองก็ดีนะ ในอนาคตต่อไปข้างหน้าเราจะได้เห็นยนตรกรรมแบบนี้ออกมาทำตลาดจริงๆ แต่วันนี้ยังเป็นคอนเซปต์อยู่ ให้คนไทยเนี่ยได้เข้ามาสัมผัสคันจริงเป็นครั้งแรกครับ ส่วนโซนนี้ครับจะเป็น Future Mobility นะ ก็ต้องบอกว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่ครั้งแรกเลย คนไทยน่าจะไม่เคยได้สัมผัสหรือว่าเคยเห็นมาก่อนนะครับ ด้านหลังผมนี้นี่คือ Honda eVTOL ก็ต้องบอกว่าเป็นเครื่องบินนะที่ขึ้นลงในแนวดิ่ง ก็คือขึ้นแบบลงแบบแนวตั้งแบบนี้ ซึ่งในอนาคตเนี่ยเจ้า Honda eVTOL อันนี้นะครับก็อาจจะเข้ามาต้องบอกว่าอะไรเป็นระบบขนส่งรูปแบบใหม่ ซึ่งวันนี้ทาง Honda เองเขามีให้สัมผัสประสบการณ์ครั้งแรกเลยนะครับ คุณสามารถเข้าไปชมตรงนี้นะ เข้าไปสัมผัสจริงว่าเดี๋ยวมันจะมีการทำการบินเสมือนจริงเหมือนว่าเราอยู่ใน Honda eVTOL คันนี้นะ บินจากกรุงเทพเนี่ยไปที่ไหนไป เดี๋ยวไปลองเล่นดูนะครับ โอ้ เฮ้ยโห เป็นไง เป็นการจำลองเพื่อนๆ นี่ ตอนนี้ผมอยู่ใน Honda eVTOL มีลมนะครับ แล้วก็จำลองให้เราดูว่า เฮ้ย ตอนนี้เราอยู่บนเครื่องบิน Honda eVTOL เนี่ยนะบินอยู่ในกรุงเทพมหานครเนี่ยแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ อ๋อ มีลมเสมือนจริงเพื่อนๆนะ โอ้โห รอบทิศทาง รอบทิศทางนี่เป็นไง วิวด้านบน Honda eVTOL ของผม โอ้โห เป็นไง อนาคตอันใกล้ต้องบอกว่าอันใกล้นี้นะครับ เราจะได้สัมผัสกับยานพาหนะรูปแบบใหม่ของ Honda กับ Honda eVTOL หลายคนอาจจะงงว่า เฮ้ย แล้วตอนนี้ Honda eVTOL หน้าตาเป็นอย่างไร อยู่ตรงไหนบอกเลยนี่ครับ บินอยู่บนหัวผมนะครับ นี่คือลำจริงๆลำจริงๆนะที่เอามาโชว์นะครับ แล้วก็อันนี้เขาจำลองให้ดูว่าการใช้งานการนั่งอยู่ใน Honda eVTOL เนี่ยมันจะเป็นอย่างไรนะครับอุ้ยตอนนี้เป็นไงบินมาถึงพัทยาแล้วเพื่อนๆ เมื่อกี้ยังอยู่ที่แม่น้ำเจ้าพระยาอยู่นี่มาถึงแล้วพัทยาซิตี้เป็นไงในอนาคตการเดินทางของเราจะสะดวกสบายขนาดไหนถ้า Honda eVTOL นี้ออกมาขายจริงๆและไฮไลท์เด็ดสุดครับ จะไม่พูดถึงเทคโนโลยียานยนต์แห่งอนาคตคงเป็นไปไม่ได้ครับ ด้านหลังผมนี้ครับ นี่คือ Honda Zero Saloon นะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกที่เอามาเผยโฉม เอามาโชว์ตัว เอามาให้คนไทยเนี่ยได้สัมผัสคันจริงนะครับ ต้องบอกว่านี่คือ รถต้นแบบแห่งอนาคตของ Honda ซึ่งมาในรูปทรงแบบ saloon แต่เพื่อนๆดูเนี่ยอาจจะมีความเป็นแบบรถสปอร์ตนะ ซึ่งไฮไลท์เนี่ยต้องบอกว่าตัวรถคันนี้มีความอัจฉริยะมากๆนะครับ ชุดไฟนะสามารถทำเป็นตัวแอนิเมชันได้ทั้งหมดเลยนะ รอบคันทั้งด้านหน้าด้านหลังเป็นไฟ pop-up เป็นแอนิเมชันหมด เวลาเปิดไฟหน้าเนี่ยตัวเนี้ยมันก็จะ pop-up ขึ้นมา แล้วก็มีไฟวิ่งวึบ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 โอ้โหตอนเขาเปิดเนี่ยเท่มากๆ สวยมากๆนะครับ แล้วก็ดูนี่คอนเซปต์การออกแบบการดีไซน์เห็นไหมมันเป็นรถแห่งอนาคต แต่วันนี้มาปรากฏตัวที่เมืองไทยให้คุณได้สัมผัสให้คุณได้ชมอย่างใกล้ชิดนะ จะมีที่ไหนนี่เพื่อนๆพามาชมรอบคันนะครับ นี่ดูภายในดูตัวคอนเซปต์ปกติแล้วเนี่ยเราจะเห็นแต่ในข่าวต่างประเทศใช่ไหมว่า Honda เปิดตัวอย่างนั้นอย่างนี้นี่วันนี้เราได้มาเห็นคันจริงนะครับ ต้องบอกว่าคันนี้เป็นรถแบบ 4 ที่นั่ง แต่ว่าภายในเนี่ย มันไม่ใช่พวงมาลัยแบบบ้านๆทรงกลมแบบที่เราใช้งานกันแล้วนะเพื่อนพวงมาลัยเนี่ยเป็นเหมือนพวงมาลัยที่ขับเครื่องบินเจ็ตนะครับแล้วก็เป็นแผงจอ widescreen ยาวเลยเบาะนั่งล้ำมากๆนะครับด้านท้ายนี่ด้านท้ายเพื่อนๆนะครับอันเนี้ยเขาปิดล็อกไว้แล้วนะจริงๆอ่ะด้านท้ายตัวเนี้ยไฟท้ายเนี่ยวิ่งแบบติ้ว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 เลยนะครับไฟท้ายเนี่ยมันจะเป็นแบบว่า3มิติด้วยเพื่อนจะมีใกล้กลางลึกเข้าไปแนวลึกของระดับสายตาไฟเบรกเนี่ยมันจะละเอียดมากๆสวยงามมากๆนะครับแล้วก็ชิ้นส่วนเนี่ยที่เห็นอย่างเงี้ยนี่คือคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งหมดเลยในอนาคตเนี่ยจะมีความเบาใช่ไหมไร้น้ำหนักนะมีความล้ำสมัยมีเทคโนโลยีนะครับ ต่างๆมากมายที่ต้องบอกว่ารักโลกด้วยรักโลกด้วยแล้วก็มีความอัจฉริยะเทคโนโลยีเนี่ยรู้สึกว่าเจ้า Honda ทั้ง Zero Series ทั้ง 2 ตัวเลยนะก่อนที่จะพาไปชมตัว SUV เนี่ยเขามาพร้อมกับระบบปฏิบัติการของตัว Asimo ด้วยซึ่งเป็นเหมือน AI ของรถคันนี้ Asimo ก็คือตัวหุ่นยนต์ถ้าเพื่อนๆเคยจำได้นะ Honda Asimo ที่เป็นหุ่นยนต์มาเต้นมากระโดดอะไรเงี้ยวันนี้นะครับ AI มันพัฒนาไปไกลนะครับระบบปฏิบัติการนี้ก็คือระบบปฏิบัติการของ Asimo เลยนะก็ตัวรถก็จะสามารถพูดคุยแล้วก็เราเนี่ยสั่งการตัวรถผ่านระบบเสียงต่างๆมี AI คอยพัฒนาคอยคิดคอยวิเคราะห์ว่าเราต้องการอะไรอยากให้นำเสนออะไรตัวรถ จะถ่ายทอดแล้วก็นำเสนอให้ตรงกับความต้องการของคุณได้มากที่สุดนี่เป็นไง เทคโนโลยีไปไกลแล้วเพื่อนๆส่วนอีกคันหนึ่งไม่พูดถึงไม่ได้คันนี้เนี่ยในอนาคตอันใกล้ผมว่าจะมาก่อนเจ้า Honda Zero Saloon คันเมื่อกี้เพราะว่าคันเมื่อกี้มันเป็นคอนเซปต์จ๋าเป็นรถสปอร์ตโอกาสเข้าถึงอาจจะยากไปหน่อยแต่วันนี้ด้านข้างผมนี้นี่คือ Honda Zero SUV นะครับอย่างที่ทุกคนทราบนะรถยนต์ไฟฟ้า Honda EN1 เนี่ยเปิดขายในไทยเป็นรุ่นแรกใช่ไหมแต่วันนี้เอา Honda Zero SUV มาโชว์แล้วก็ต้องบอกว่านี่คือรถคอนเซปต์รถต้นแบบที่มาในทรง SUV และเพื่อนๆดูและจำไว้นะ ในอนาคตต่อไปจากนี้นะครับรถที่เป็นตัวถัง SUV ของ Honda ในอนาคตอาจจะมาในทรงนี้ก็ได้นี่เพื่อนๆชอบหรือเปล่านี่ให้ดูแบบเต็มๆนะตูดตัดแบบนี้นะโอ้โหดูไฟท้ายดูเชฟของเขา สวยงามนะเพื่อนๆนะครับแล้วก็นี่นะ โลโก้ Honda รูปแบบใหม่นะนี่เขาไม่ได้แบบผิด QC นั่นเพื่อน H ใหญ่ที่เหลือเป็นตัวเล็กหมดนะ EN1 มาเป็นรุ่นแรกนะครับแล้วก็นี่รถคอนเซปต์รถต้นแบบก็ถ่ายทอดได้เห็นเลยนะครับแล้วเพื่อนๆดู รูปโฉมรอบคันนะตัวกระจกมองข้างเนี่ย เป็นกล้องนะเพื่อนๆหลายคนอาจจะบ่นว่าเฮ้ย Honda ชอบมี Honda Lane Watch ที่กระจกซ้ายไม่มี Blind Spot ไม่มีนู่นไม่มีนี่ต้องบอกว่าจริงๆ Honda เขาทำได้นะเขาทำได้มากกว่าไอ้ Blind Spot ที่เพื่อนๆอยากได้นี่นะตัวคอนเซปต์เขามาพร้อมกับกล้องที่กระจกมองข้างนะครับแล้วมันก็จะไปขึ้นโชว์ที่ตัวแดชบอร์ดด้านในนะก็เหมือนกับตัว Honda e Concept ก่อนหน้านี้ที่เปิดเผยมานะครับกับเทคโนโลยีกล้องที่กระจกมองข้างอ่ะเดี๋ยวพามาชมด้านหน้านี่หน้าตาของ Honda Zero SUV เป็นไงสวยงามสวยงามนะครับก็ต้องบอกว่าในอนาคต SUV รุ่นต่อๆไปของ Honda เนี่ยถ้ามาในรูปโฉมมาในสไตล์แบบนี้บอกเลยโอ้ย ขายดีแน่นอนนะครับโคตรเท่แล้วภายในอย่างล้ำนะครับมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Asimo อย่างที่บอกไปนะแล้วก็มีตัวในเรื่องของ AI ช่วยเหลือต่างๆออกมาครบหมดระบบความปลอดภัยต้องบอกว่าทั้ง2รุ่นที่เป็นตระกูล Honda Zero Series เนี่ยเขามาพร้อมกับระบบช่วยเหลือการขับขี่อัตโนมัติเลเวล 3 เป็นพื้นฐานนะครับก็คือช่วยขับขี่อัตโนมัติทั้งหมดเลยนั่นเองนะก็นี่2รุ่นนี้วันนี้เผยโฉมเผยเทคโนโลยีเผยรูปร่างหน้าตาในไทยเป็นครั้งแรกถ้าเพื่อนๆอยากมาสัมผัสคันจริงอยากมาชมแบบนี้ก็มาได้เลยที่ EMSPHERE นะครับชั้น G อยู่ฝั่ง Tower นะก็เข้ามาชมได้เลยครับอ่ะนอกเหนือจากรถมอเตอร์ไซค์นอกเหนือจากรถยนต์คอนเซปต์ต้นแบบนี่ด้านข้างผมนี้นะครับนี่คือ Moto Compacto ก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรเป็นสกูตเตอร์ใช่ไหมสกูตเตอร์ไฟฟ้านะครับขับขี่แต่อันนี้ไม่ automatic ไม่ได้แบบทรงตัวได้เหมือน อันนี้ก็เป็นสกูตเตอร์ที่แบบขี่บิดบืดบืดปกติเลยแต่เป็นพลังงานไฟฟ้าอันนี้เอาไปจอดก็ไปเสียบชาร์จอะไรอย่างนี้ก็ได้ถูกไหมพี่ อ๋อเราพับเก็บได้ด้วย ก็คือพับเก็บได้เป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้าที่แบบใช้งานง่ายๆ ก็เนี่ย compact เห็นไหมเขาก็บอกอยู่แล้วนะครับ ก็อันนี้เพื่อนๆน่าจะเคยเห็นผ่านตาแต่ไม่เหมือนตอนที่เราไปที่ Japan Mobility นะที่ตรงนั้นมันจะแบบทรงตัวเป็นล้อเดียวนั้นช่วยในเรื่องของแบบผู้พิการอะไรต่างๆแต่อันนี้เป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้าที่สามารถพับเก็บได้โซนนี้เขาก็มีตรงนี้สามารถลงทะเบียนแล้วก็ขับเล่นได้ใช่ไหมพี่นี่มีหมวกกันน็อกนะลงทะเบียนแล้วเพื่อนๆก็ขับเล่นขับซิ่งในงานนี้เลยก็ได้นะเพื่อนๆอยากเล่นนะครับแล้วเพื่อนๆอยากได้ของที่ระลึกอะไรต่างๆนะครับนี่เสื้อนะครับกระติกน้ำนะครับมีนะมีคอลเลกชันของ The M.O.V.E by Honda นะครับแล้วถ้าเพื่อนๆหิวนะครับอย่างที่บอกไปว่า ศูนย์สร้างประสบการณ์เสมือนจริง The M.O.V.E by Honda แห่งนี้นะเขามีครบทั้ง 5 สัมผัสนะรูปรสกลิ่นเสียงและสัมผัสนะครับนี่สุดท้ายในเรื่องของ ความชิมนะลิ้มลองนะครับ The Move Cafe นะก็มีเครื่องดื่มนะครับกิ๊บเก๋ยูเลกาให้คุณได้มาพักผ่อนหย่อนใจที่นี่ก็มานั่งทานน้ำทานกาแฟนะครับทำงานหรือจะใช้เป็น co-working space ก็ได้เอาไว้หาไอเดียใหม่ๆในการ คิดคอนเทนต์หรืออะไรต่างๆถ่ายงานเฮ้ยได้มาดูรถต้นแบบได้มาดูคอนเซปต์ได้มาดูไอเดียของ Honda เขาตัวคุณมานั่งทานกาแฟคาเฟ่นะครับคิดไอเดียใหม่ๆนะตรงนี้ก็ถือว่าเป็น co-working space แห่งหนึ่งนะครับก็เรียนเชิญแล้วกันนะครับเพื่อนๆนะโอกาสมาถึงแล้วผมบอกเลยว่ารถต้นแบบเทคโนโลยียานยนต์แบบนี้เนี่ยไม่ได้มีมาจัดแสดงบ่อยๆนะซึ่งนี่เป็นครั้งแรกแล้วก็เป็นที่เดียวในประเทศไทยนะครับที่ Honda เนี่ยเขายกเทคโนโลยีต้องบอกว่าโหแห่งอนาคตเลยผมก็เองก็ไม่เคยสัมผัสเคยเห็นมาก่อนนะครับมาโชว์แล้วนะเพื่อนๆซึ่งจะจัดตั้งแต่วันนี้เนี่ยนะเข้าฟรีนะเพื่อนๆสามารถเข้ามาสัมผัสแบบนี้ได้ทั้งหมดเลยจนถึงปีหน้าในเดือนพฤศจิกายนส่วนรถต้นแบบทั้ง2คันนี้ผมแอบกระซิบเลย Honda Zero Series เนี่ยทั้งตัว Saloon แล้วก็ตัว SUV เนี่ยจะจอดถึงเดือนกันยายนเท่านั้นนะครับหลังจากนั้น2คันนี้ จะไปอยู่ที่ Japan Mobility ซึ่งผมก็จะไปที่งานนั้นด้วยที่ประเทศญี่ปุ่นนะแต่ใครอยากเห็นคันจริงรีบมาตั้งแต่วันนี้นะเพื่อนๆกันยายนไม่อยู่แล้วนะแต่จะเป็นรถรุ่นไหนจะเป็นคอนเซปต์ คันไหนเป็นรุ่นต่อไปอันนี้เพื่อนๆก็มาติดตามดูกันเอาเองนะครับและนี่ก็คือรายละเอียดภาพรวมทั้งหมดของ The M.O.V.E by Honda นะใครอยากสัมผัสก็เรียนเชิญมาที่ EMSPHERE ชั้น G นะอยู่ฝั่งตึก Tower เข้าฟรีนะครับดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Auto Station ให้ผมด้วยสำหรับวันนี้ผม Monster ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ